ตกแฮงๆ เด้อ ข่อยรอมาหลายมื้อแล้วฝน กำลังปอยๆ พี่น้อง วันที่รอคอย หลังจากที่ห่างหายไปเป็นอาทิตย์ อาทิตย์สองอาทิตย์ละแหม บ่แม่นอาทิตย์พุ้นน่ะ ก้อนเมฆเพิ่นน่ะ ตกแฮงกว่านี้แน่ นี่ป๊อกป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนี่ วันที่รอคอย อากาศก็ร้อนนะพี่น้อง มื้อนี้พอปอยๆ นี่ล่ะ แต่ว่าปอยๆ ส่ำนี้ก็ตก ตกโดนๆ ก็บ่เป็นหยัง พอได้มีความชุ่มชื่นจักหน่อย แต่ว่าคันตกแฮงก็ดี ตกแรงๆ ตกแรงๆ ฝนเอ๋ยฝน ชาวนาต้องการ ย่านเขา ย่านไอ้วันอาทิตย์ที่ผ่านมาสามเขาเนาะพี่น้อง ฝนบ่ตกลงมาก็ย่านเขามันไอ้ตายเนาะ ก้อนเมฆก็ก้อนบ่ใหญ่ดอก มันกระจายกันอยู่ พุ้นทางพุ้นก้อนใหญ่อยู่พุ้นทางพุ้น จับก้อนกันใหญ่ๆ แน่ สิได้ตกแฮงๆ แล้วเบิ่งดินก็บ่ทันได้ลายอยู่ โอ้ย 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 คือค่อยลง ค่อยลงแท้น้อ เห็นบ่พี่น้อง เบิ่งแน่ บ่ทันได้ถึง 3 นาทีอยู่ งึดหลาย สิแฮงกว่านี้ก็บ่แฮงให้แน่ นี่นะ แต่ว่าผ้าเต็นท์ยังบ่ทันได้นั่นเลย งึดหลาย <coughs> ก้อนเมฆก็มีอยู่ หันบ่ก้อนบ่ใหญ่ มันก็ฟ้าว ฟ้าวเลื่อนไปไวโพดเนาะพี่น้อง โอ้ยเนาะ คันแฮงกว่านี้ก็สิได้เย็นแหน่จักหน่อย ซุ่มเย็นแหน่ พุ้นทางพุ้น ทางพุ้นมารวมโตกันแหน่ นี่แหม มาจับก้อนกันกลุ่ม คันมันมาจับกันกลุ่มนี่ล่ะ มันสิตกแฮง แต่ว่าหม่องนี้มันเพิ่นบ่ ก้อนน้อยๆ พุ้น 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 อยู่ทางไหนบุ เฮ้ย พี่น้องเอ้ย อุตส่าห์ดีใจ เนี่ย ย่างออกมาข้างนอกก็บ่มีเม็ดฝนแล้ว อุ้ย อัศจรรย์